ข้างล่างห้องนี้
ลงไปเพื่อน
อยู่ในห้องเลย ยิงแรกแรกนี้แรกนี้ ตาย ตายตายหมดหมด
ว้าว
โดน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 ยิงหวยแต่ไอ้ตาย อันนี้ตายหมดหมด หลังหลังตายตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ตาย
อันนี้หน้ากู
เราไปหาพี่แล้วเลยเลย
อยู่หลังโล่
อันนี้ตายหมดหมด
ไปจ้า ของระเบิดเลย
ตาย
ตาย
วิ่งอีกทีไม้
ตายตาย
คนหลังรถเอากูเฮ้ย
ตายหนึ่งนี่
โอ้ยมันจะยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตายหนึ่ง
เป็น
ตายหนึ่งหนึ่ง ตัวเดียวเดียว
มาเกาหลีรับศึกครับ
ตายหนึ่งหนึ่งหมดหมด
กูหมดแล้วไม่เหลือเหี้ยแล้ว
แม็กแม็กหนึ่ง
ทางนี้ก็เข้าไปไม่ได้สักทีอ่ะ
อ้อมตายตัดไปหนึ่งไปหนึ่งหลายตัว แม็กหนึ่ง
สวยพี่
ไอ้ยิง
แตก
หนึ่ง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 
กูกันหนึ่ง
ตายหนึ่งหมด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 
ลบสามแสน
สักทีเถอะ
ตายตัว
ไปทางนี้เลยที่นี้
หมดหมด
ต้องเรียนเลย
ไว้อยู่ที่กูเต็มเลยพี่
ไอ้เหี้ยฮันนี่ต้องเลยว่ะ
หูห้าตัว เพื่อน
อันนี้แตกหนึ่งแตกสอง ไอ้ไม่แตกแล้วอันนี้แตกแล้ว
กูเหนื่อยไหมเหี้ยจุดเกิด
เกิดเข้ายาก
อันนี้แตกหนึ่ง ต่อยระเบิด ตาย ปาก
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
หมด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 
หนึ่งฆ่า มาตัวนึง ตายตายตาย
มาดัก
มาดัก
พี่ต้องไปไปแล้วน้อง บนบนหลังคา ระวังนี่กำลังใจเย็น ดังตาย อาร์ พี ดี ก็ตัวเต็ม
ตายสอง
มีฮันนี่ตาย
ฮันนี่ตายแล้ว เหลือหน้าหน้าสอง
รอช่วยอยู่
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
หมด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 
ลงมา
ตายยิงตายวุฒ
โอ้โหหัวเยอะหลังเขามืดเลยสัตว์
ที่แคมมันลงรูที่สาม
มามามาต้องลงมาเล่นข้างล่างก่อน
ฮันนี่ตาย ตายหมดเฮีย
สวย
ตายตายตาย
ฮันนี่ฮันนี่
เหลือฮันนี่รั้ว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 สาม
ผมในบ้านห้องใหญ่ห้องเล็ก
อันนี้ตาย
จบแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
รู้แล้วไม่ไม่ไม่รู้แล้วรู้แล้วพวกเรา คุยแบ็ค
พี ที พี ที บี อ่ะ
ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่เราเราเราทีวีอ่ะ วิ